ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะให้ดูลายมือจะว่าขำก็ขำแต่ถ้าเราเจอเองเราก็คงไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะ
เอ่ยชื่อก็ได้นะเอ่ยชื่อได้เลย
โอ้ยอย่าไปเอ่ยเขา ลายมือของท่านนี้นะฮะเขาเรียกว่าขอตั้งชื่อไว้แล้วกันนะครับว่าได้แต่ซวย นะฮะ
<laughs> เขาบอกให้เอ่ยชื่อเขาเลยไม่เอ่ยเอาพับก็พับไม่เป็นไร
นะฮะพักไว้ก่อนนะฮะ
เขาดูไปแล้วเมื่อปีที่แล้ว
นี่นะเดี๋ยวพี่ เล่านะผมฟังแล้วขำดี ได้แต่ซวยนะฮะได้อะไรฮะที่ว่านี่
พี่ก็บอกว่าเขามาหาปีที่แล้วเห็นไหมพอย้อนกลับไป
ครับ ครับ
เส้นฐานะมันเปลี่ยน
อ๋ออ่า
นะคะ สถานภาพเขาเปลี่ยนเราต้องดูด้วยนะต้องมีเทคนิคนะ
อ่า อ่า
เส้นฐานะมันเปลี่ยนเมื่อประมาณเนี่ย นะคะเนี่ยตรงเนี้ยที่ผ่านมาเส้นฐานะเปลี่ยน
ครับ
คือจะไปจับงานที่ไปอีกระดับหนึ่ง
อ๋อ
แต่เงินปิดหมดเลย
เงินยังไงฮะดูตรงไหนเงิ
เงินไม่เข้า
นไม่เข้าคือดูยังไงว่าเงินไม่เข้า
เงินไม่เข้า มันอยู่ตูดวีทั้งนั้นเลย
อ๋อ
เงินไม่เข้า
จังหวะที่เงินยังไม่เข้า
แล้วก็มาดูตรงนี้
คืออยู่ตูดวี
ยังไงก็ไม่เข้าเข้ามานิดเดียวเข้ามานิดเดียวเข้ามาตรงเนี้ยแวบเดียวแล้วมันก็หายไปหมด
อืม
ฉะนั้นเข้ามาหาพี่เมื่อปีพ.ศ. 66 ตอนนั้นดวงเขาไม่ค่อยดีก่อนที่จะเจอวีตัวนี้
ครับ
พี่ก็บอกว่าคุณปกติทำอะไรเขาบอกเขาทำรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
เอ้ยรับงานใหญ่หรือเปล่าผมรับใหญ่สุดไม่เกิน3 ล้าน
อ๋ออ๋อ
พี่บอกว่าเดี๋ยวคุณจะประมูลงานได้เป็นหลายสิบล้านเลย พี่มองประมาณ 20 กว่าล้านหรือ30
อืม
ล้าน
บอกเขาฟังพี่พัชนีเขาก็พูดขึ้นว่าโอ้ย
เขาบอก
อย่ามาเป็นไปไม่ได้ผมทำไม่ได้หรอกผมได้อย่างมากก็ล้านสองล้านผมก็แย่แล้วเหนื่อยแล้ว
เป็นไปไม่ได้ พี่บอกคุณไปดูนะ
เออ
เดี๋ยวคุณจะประมูลได้
เฮ้ยจริงเหรอ
แล้วเขาก็ประมูลก่อนที่จะไปพี่บอกฟังพี่นะ คุณประมูลได้
ครับ
แต่ประมูลได้อย่ารับนะคุณจะซวย
เอ้า พี่บอกแล้ว
บอกเลย
บอกก่อนด้วย
นี่เขาเพิ่งแล้วเสร็จแล้วเขาเพิ่งกลับมาหาพี่เมื่อวันที่8 มิถุนายนเนี่ย
ครับบอกก่อนแล้วนะ
เขาบอกอาจารย์จบแล้ว
อะไรฮะจบแล้ว
เป็นหนี้อยู่20 กว่าล้าน
อ้าวอะไรทำไม
จากการที่อาจารย์
อ้าวทำไม
บอกว่า ผมไม่เชื่อแล้วว่าผมจะประมูลงานใหญ่ได้และอาจารย์บอกถ้าประมูลได้เมื่อไหร่ก็ซวย
เออไม่ได้
ผม
ถ้าได้มันต้องได้สิมันจะมาซวยได้ยังไง
เอาก็ได้แต่งานนะแต่งานไม่ผ่านนะเงินจ่ายยากอ่ะ
อ๋อ
ซวยไหม
จากตัวรอเรือที่จะรวย
ปัจจุบันจุดอายุอยู่ตรงนี้
เออ
มาหาพี่พี่ก็บอก เงินหายไปไหนหมดเนี่ย
อืม
เห็นมีแต่หนี้
อืม
เขาบอกก็ที่เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าปีที่แล้วไงผมมาหาอาจารย์
อืม
อาจารย์บอกจะประมูลงานได้งานใหญ่ผมไม่เชื่อแล้วผมประมูลได้แล้วอาจารย์บอกไม่ให้ผมทำผมก็ทำ
อืม เอา
อ่ะไม่ว่ากัน นะเมื่อทำแล้วอ่ะเดี๋ยวตรงนี้จะมีงานเข้ามาอีก ตอนนี้งานเริ่มเข้ามาเยอะใช่ไหมบอกใช่ค่ะ
อืม อืม
งานนี้ทำได้ แล้วเงินผมได้ไหม
<laughs> ต้องถามเลย
เงินน่ะยังไม่เข้ากระเป๋าเงินได้จริงแต่ได้เท่าไหร่คุณต้องไปเคลียร์หนี้หมดเลย
เออ อ๋อ
เรียกว่าปีพ.ศ. 68เนี่ย
ครับครับ
ได้เท่าไหร่เคลียร์หนี้ให้หมด
อ๋อ
แล้วหลังจากนั้นคุณมีระยะเวลา3ปีที่จะดวงดีขึ้น
อ๋อ
นับตั้งแต่ปี68กลางปีหรือ68ปลายปี
อ่า
ดีไปประมาณ3ปี
อ๋อ
หลังจากนั้นจะเจอหนักกว่าเก่า
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าคุณดีได้2ปีคุณกลับมาถามพี่มาหาพี่
อ่าอ่าอ่า
พี่จะถามว่าคิดในใจว่าจะทำอะไร
อ
ให้ 2ปีให้พิสูจน์ก่อน
ื ม
ไม่ใช่พอมาถึงเจ๊งไปแล้วนะช่วยไม่ได้นะคราวนี้ล้มละลายนะ
เออหนักกว่า
พี่ให้เวลามันดี3ปีแต่3ปีนั่นมันเป็นน้ำ3แล้ว
อืม
หางกะทิแล้ว2ปีมาหาพี่ ถ้าพี่ตายก่อนคุณก็ซวยไป
อืม เออ
นะคะฉะนั้นก็บอกได้เลย2ปีต้องเจอกันถ้ามันมาเจอก็เรื่องของคุณ เขาบอกต่อไปไม่มาทุกปี
เออ โอ้โห
<laughs> นะคะ
มาทุกเดือนเลยดีกว่ามั้ง
เนี่ยนะคะ
<laughs> นะฮะ
ฉะนั้นเส้นใจเนี่ยไม่เคยปราณีใคร
เข้า นะเพราะมันเริ่มเข้าใกล้ๆเส้นใจนี่
โอ้โห
ควรจะต้องมาทีๆหน่อยนะฮะ
นี่ขนาดเส้นสมองนะเนี่ยเส้นสมองที่เดินมาเนี่ยที่ปีที่แล้วเห็นไหม
เออ เออมันขวางอ่ะ
อยู่ ตอนนี้ถ้าวัดสเกลออกไปสเกลเขาปีหนึ่ง
ปกติเส้นสมองมันจะโค้งลงใช่ไหมฮะมัน
มันเป็นเส้นตัด
อ๋อถือเป็นเส้นตัดเหมือนกัน
1.33 มิลลิเมตรต่อปีเส้นสมองตรงนี้คุณเก่งคิดว่าเป็นเส้นตั้งเหรอ ถ้าคุณเรียนเลขาคณิตคุณคิดว่าตรงนี้เป็นแนวตั้งหรือแนวนอน
มันเอียงเนี่ยมันถือว่ามันเอียงเฉียงลงมา
เอามันเอียงคว่ำหรือเอียงลงอ่ะมันแนวนอนไหม
อ๋อเอียงเอียงลง
ถ้าต้นไม้ในลักษณะนี้ถือว่าตายหรือเจริญเติบโตถ้าต้นไม้นอนขนาดนี้
อ๋อ
คุณว่าต้นงามหรือนอน
ต้นกำลังงอมลงลงคือลงไปแล้วร่วงร่วงร่วงลง
ก็มันนอนน่ะมันออกแนวตัดไหมมันแนวขวางไหม
อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมฮะมันออกแนวขวางแล้วมือซ้ายนี่ก็เหมือนมือขวามือซ้ายก็ตัดมันออกแนวนอนหมดอ่ะ
อ๋อเส้นสมองนี่ก็ถือว่าเป็นแนวนอน
ไม่รู้เส้นไหนทุกเส้นไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นสมอง
อื
ถือว่าเป็นแนวนอนหมด
ม อ
นะคะ
ืม
เข้าใจไหมฮะ
ครับอืม
ทีนี้ถ้าเผื่อเราลองน้ำเนี่ยถ้าแก้วอย่างเงี้ยลองน้ำได้ถ้าแก้วอย่างนี้ลองได้ไหม
อืม ไม่ได้
ฉันใดฉันนั้นจบ
เส้นความ อ๋อ
นะคะ เข้าใจนะฮะ
ครับก็เรียกว่า
ถ้าแนวนอนก็เหมือนกระทะฟั่มอ่ะ
เออ
นะเข้าใจไหมฮะ
นะฮะอ่ะนะฮะใครอยากจะมาเรียนให้ลึกซึ้งนะฮะก็มาเรียนได้นะฮะ
ฉะนั้นถ้ามาเสร็จแล้วอาจารย์พัชนีทายอย่างนี้อย่างนี้
เออ
พี่ก็ย้อนอดีตให้
เออ
คุณต้องการย้อนอายุเท่าไหร่ย้อนอายุสมมติตอนนี้อายุเท่าไหร่
ครับ อืม ครับ
35
อืมอืม
อ้าวอาจารย์ย้อนไปสิ
อืม
อายุ10 ขวบผมเกิดอะไรพี่ก็จะถอยกลับไป
อืม
พิสูจน์เลยแล้วทุกอย่างมีเทปอัดหมด
อื
เห็นไหมฮะเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะนั้นนะฮะถ้าพิสูจน์แล้วตรงแล้วยังไม่เชื่อกูจะทำก็แล้วแต่
แล้วอย่างท่านนี้นะฮะ ทั้งพิสูจน์แล้วเชื่อแล้ว รับทราบ
มือในลักษณะนี้นะคะ มือในลักษณะนี้ดูนะคะ ชีวิตเกิดมาต้องเหนื่อย ต้องเป็นงาน connection นะติดต่องานนู่นนี่อะไรก็แล้วแต่แล้วเดี๋ยวได้เงินพอได้เงินแล้วก็ต้องระวังต้องรู้จักใช้รู้จักจ่ายพอได้มาแล้วมันจะหมุนนะคนนี้ต้องไปในลักษณะของงานวิชาชีพก็ถูกต้องนะที่เขามาในลักษณะของ รับเหมาก่อสร้างนะต่อเติมบ้านอะไรพวกนี้ได้นะเขาต้องมีความรู้ต่อไปอาจจะมีการแบ่งที่ดินขายดูที่ดินเป็นอะไรเนี่ยค่อยๆทำแปลงเล็กแปลงน้อยก็สามารถที่ถึงจะปัญหาเยอะแต่เขาก็สามารถแก้ปัญหาแต่เขาต้องรู้จริงไง ใช่ไหมฮะเนี่ยถึงดวงจะเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแต่ถ้า เราวางแผนได้นะคะในลักษณะที่ไม่ทำอาชีพที่เสี่ยง แต่ไปรับ 20-30 ล้านเนี่ยรับเหมาก่อสร้างมันเสี่ยง นะคะ
แล้วก็บอกแล้วบอกก่อนล่วงหน้าแล้วว่า
บอกแล้ว
ได้แต่ซวย
ถ้าได้เมื่อไหร่ซวย
ปรากฏว่าเขาก็กลับว่าไม่เชื่อ ขั้นแรกนะไม่เชื่อว่าตัวเองจะได้ แต่ปรากฏว่าได้เฮ้ยพอคิดว่าได้ทั้งที่พี่เตือนแล้วว่ามันจะซวยเขาก็ไม่เชื่ออีกคิดว่าได้แล้วต้องรวยปรากฏซวย <laughs> แต่แกก็ยังอารมณ์ดีนะมาดูแล้วนะฮะก็เรียกว่าเอาแล้วว่าครั้งนี้
แล้วพี่สั่งว่าถ้า2 ปีไม่มาหาก็เดี๋ยวก็เจอหนัก นะคะ
ก็เรียกว่า
ฉะนั้น พี่เป็นผู้วิเศษไหมไม่ใช่ ลูกศิษย์ก็อ่านได้ทุกคนนะคะ
เป็นผู้อ่านแผนที่
ให้คือพี่เป็นผู้อ่านลายแทงว่าให้คุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงนี้ลุยตรงนี้เบาเท่านั้นเองนะคะช่วงนี้ได้ช่วงนี้ไม่ได้ นะถ้าเผื่อดวงไม่ได้ตอนนั้นเราก็ทำงาน เล็กๆน้อยๆรับงานที่ไม่เสี่ยง
จำไว้ให้ดีนะฮะพี่เพชรนี่คือนักอ่านลายแทงอ่านแผนที่
เป็นผู้แปล
นะฮะเป็นผู้แปลสารต่างๆทางผ่านทางลายมือของท่าน
รับแปลภาษาลายมือ
แล้วก็
เขารับแปลภาษาต่างประเทศ
<laughs> แล้วก็มีกฎแห่งกรรมหรือเทพเจ้าอะไรแล้วแต่นะฮะเขากำหนดระยะเวลามาแล้วนะฮะแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุด คือคุณต้องสร้างกุญแจของคุณเอง
และต้องมีการเสริมดวง
เสริมดวงด้วย
เห็นไหมในว่าไม่มีการเสริมดวงการเสริมดวงคือการอยู่ในทาน เป็นผู้ให้มีคนมีจิตใจดีกับมนุษย์หรือสัตว์นะคะเอาใจเราไปใส่ใจขอโทษนะใจสัตว์ เขาเจ็บปวดไหมหมาเขาหิวไหมเขาอดอยากไหมเขามีพ่อแม่พี่น้องไหมเราให้เขากิน นะคะศีลพยายามถือศีลให้มากที่สุดอยู่ในศีลให้มากที่สุดภาวนาไม่จำเป็นที่จะไปนั่งภาวนานะคะเมื่อก่อนนอนนะคะเราก็ภาวนาได้นะคะภาวนาได้หรือปล่อยวาง ขณะนี้ เรากำลังนอน เราก็ทำสมาธิได้ ขณะนี้เราสร้างบาปไหมไม่ เราโกรธใครไหมไม่โกรธเราเกลียดใครไหมไม่เกลียดเราวางทุกอย่างมีความสุขไหม เฉย
อืม
ขณะนี้เอาความตายมาจับเรากำลังจะตาย
อืม
ฉะนั้นเราไม่มีอะไร
อืม
นะปล่อยวางวางวางไว้พยายามทำจนเป็นนิสัย
อืม อืม
นะคะพี่ก็ใช้วิธีนี้ขณะนี้
ครับ เห็นด้วย
มีหนี้ไหม ไม่มีเพราะไม่ได้ทำอะไร
อืม อืมอืม
นะคะโกรธคุณเก่งไหม
อืม
หมั่นไส้คุณเก่งไม่โกรธเพราะไม่ได้เห็นหน้าคุณเก่งขนาดนี้
อืม ไม่เห็นนานถ้าเห็นนานก็จะหมั่นไส้มันกวนตีนเหลือเกิน
คือไม่มีอะไรตอนนี้ไม่มีอะไรนะคะแล้วถ้าจิตมันไปก็ปล่อยวางเป็น
ฮะเออ อืม
จิตว่าง
ครับ
นะคะนั่นคือการเสริมดวงตามหลักพระพุทธเจ้า
อืม
นะคะ ถ้าถามว่า ศาสตร์ของพระเจ้ามีฤทธิ์ไหม มีแต่ต้องคุณไปให้ถึงและรู้ได้เฉพาะตัว
อืม
นะคะ
อืมครับ
แล้วได้บุญด้วย
ครับ
นะคะแต่ว่า
นี่ก็คือ
ปฏิบัติไปนะคะได้ใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวรฉะนั้นพี่สอนลูกศิษย์เสมอใครที่อยู่ในศีลในธรรมเวลาร้ายเขาจะไม่รับ
อืม ครับ ครับ
จะรับไม่เต็ม
อืม
ค่ะเพราะเราได้ใช้หนี้ใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร
อืมอืม
นะคะพยายามอยู่ในศีลนะดีที่สุด
ครับ อืม
นะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ครับ ครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ